เดินทางมาขึ้นรถ ตอนหกโมงเช้าตอนนี้กําลังนั่งถ่ายอยู่เทโลรถลังจากรถเมย์เดินทางออกมาได้จากระยะหนึ่งเบนก็นได้จับกล้องขึ้นมาถ่ายบรรยากาศรวมๆท้งแคมทางตอนเดินทางว่างามสมไดมมวลสมใดในการเดินทางไปไส้สมบูรณ์ในครั้งนี้ตอนนี้ที่เบนจับกล้องขึ้นมาถ่ายก็คือเข้าไปในเขตไส้สมบูรณ์แล้วหนทางก็คือที่เห็นนี่แหละสั้นตลอดทางเลยเบนก็นสรุปไปแล้วหนึ่งลน์เบนก็นตกใจ หันมาเห็นเพื่อนเอาหมวกปุ๊กหน้านะครับรถมากระตุกเที่ยงแล้วเพื่อนก็ยุดกินข้าวกินน้ำนะพักรถอยู่ที่ตลาดลองซานจากพักกินข้าวกินน้ำไม่อย่างแล้วก็ขับรถต่อรู้สึกว่ามาฮอตเขตแถวลองซานแล้วทางก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นเลือเพื่อนไปกับธรรมศาสตร์แถวแคมทางคือแบบ สงบใจแหฮงที่ได้เห็นเปิดเพลินกับบรรยากาศทางดีมาได้จากน้อยนึงก้าว้าสู่ทางดินแดงคือเก้าหัวนี้สั้นคนบวันบาไหวแต่เบ้นขอให้อภัยเพราะว่าแคมทางนี้คือวิวงามเฮงเฮ็ดให้แนมแต่วิวแบบเพิดเพลินกับธรรมชาติลืมว่าเมื่อยอยู่ตอนนี้นะ่ะ ขับรถมาฮอตบอนนี้ก็คือตีนผู้กำลังขึ้นผู้อยู่ทุกคนทางก็ค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวไปตามเส้นทางผู้บรรยากาศผู้เขียวอุ้มทุ้มต้นไม้งดงามเหตุนในหฮอเ,เพลิดเพลินไปกับเส้นทางที่กำลังเดินทางอยู่กุลโลกอีกใบเลยทุกคนวิวงามงามตอนนี้เฮากำลังจะขึ้นผู้ ธรรมศาสร์ในการเดินทางเที่ยวในครั้งนี้คือล้นเหลือแหง่งความงามนี่บหูว่าสิเก็บเมื่อเอา่ใดเลยบบหูจะนับโค้งว่าใดจะโคง้งเพราะว่าบบมีเวลาแนามแต่วิวอย่างเดียวจะไหลโคง้งซํำใดคือซิ้วๆเพอวิวผินง,งาม ตอนนี้เฮากำลังจะขับรถเข้าไปในเขตของหมู่บ้านของบ้านหลองซานบ้านเพื่อนอยู่แคมทางก็คือจะเป็นเฮือนคนที่อยู่ในทางโค้งแล้วก็บางเฮือนก็จะมีการขายเครื่องตามแคมทางเวลาที่เฮามาฮอดบ้านหลองซานนี่ก็เป็นเวลาสี่โมงซึ่งเป็นเวลาที่นักเรียนกำลังเลิกกุงเฮียนแต่เว้นท้ายบ่ทันตอนเห็นน้องๆที่เพิ่นเลิกกุงเฮียนแล้วพาเดี๋ยวย่างกับบ้านเป็นกุ่มแบบเป็นยหญ่ๆพาเดี๋ยว างกระบ้าหนหนะทุกคน,นภาพที่น่าหักหลายตอนนี้ก็ถือบาขึ้นภูที่แบบสูงแหง้งเดี๋ยวหูอื้อเวิร์ทั้งสองคนสองเสี่ยวเพลินก็ทำอิดเบ้นนอนอยู่เบ้นก็คิดว่าอา้าวได้ยินหมู่กับเอื้นหนะนจากที่ทั้งสองคนหูว่าหูตัวเองอื้อหนึ่งจากขึ้นที่สูงแหง้งแล้วตอนนี้ถ้เดี๋ยวตื้นมาชมวิวธรรมศาสตร์แบบแบบพับลมเย็นๆตอนนี้ก็สัมผัสได้ถึงอากาศเยน็น ทั้งเทิงนี้แล้วตอนนี้เรากําลังจะฮอตแถวคิวรถใซส่สบูบณ์เป็นที่ฮีบฮอยแล้วแต่พอต่ฮอตแบ็คโทรศัพท์เบนกับมด okay. ตอนนี้ก็เป็นมื้อไหมอยู่ที่ไซส้สมบูรณ์เป็นเวลาหกโมงเช้าบรรยากาศหกโมงเช้าอยู่ที่ไซส้สมบูรณ์มีแต่น้ำมอเ็นก็เลยบริ่ายต่อให้ทุกคนเบิ้งตอนก้าต่บเปียงตอนเสาเบนจะมาถ่ายให้เบิ้งแต่เศร้าถึงบรรยากาศเสาไซส์สมบูรณ์มือทำอิดของเบนยากาศเย็นเย็นอากาศดีแฮ้แล้วเส้นทางนี้ก็คือเป็นเส้นทางใหญ่ตอนนี้เบนกำลังจะไปไหวปู่อยู่ทึงพูหมู่เบนได้ส่วนเบนไปไหวปู่เพิ่นพอ ว่าเป็นประเพณนี้ปีไม่ของพ่โมงอันนี้เป็นบ้านเฮือนโดยร,ยรวมของแข็งไส้สมบูรณ์บ้านเฮือนเพื่อนอาจจะค่อนข้างที่จะติดกับธรรมศาสตร์เลยแนมไปทางใดก็คืองดงามหูเย็นตาสบายหูสบายตาแหงแล้วที่สําคัญเงียบสงบตอนนี้ก็ฮอตีนผู้ที่เฮากําลังจะขับรถจักขึ้นแบบลุยๆเห็นกระไดพากันเปลี่ยนบ่อนลดขึ้น เบนก็นจะได้เปลี่ยนมาขึ้นอยู่กับคนที่ขับรถเก่งที่สุดขึ้นภูเบนคิดว่าเพิ่นโคตรเก่งแล้วก็บํำนานทางเลย พอขึ้นมาฮอททางเทิงหนาภูเฮากันย่างมาทางกลางหนาภูเพราะบัตทัดปู่เพื่อนกลางหนา้าภูเฮากะเลยได,ด้พากันย่างลงมาหลังจากเ,กนนาากเาทพิธีไม่อย่างแล้วเฮากะพาเดี่ยวกลับบ้านมาฮอดบ้านแล้วเบนก็ถ่ายบรรยายกาศตอนเ้าร์มันก็จะเป็นเนินไปแนวนี้มูเ่เบนก็ถามเบนว่าย่างได้ป้อยานเบนย่างลงไปบ่ได้ด้วยความที่เบนมาครั้งแรกแล้วเบนบ่มีทางที่จะยอมหยุดซ่อมนีเ้เบนก็ได้ย่างไป พราะว่าอยากเห็นวิธีการไหว้ปูของเพิ่นตอนนี้เพิ่นได้ก้าเกี่ยมเครื่องไหว เพิ่นใช้เวลาในการจัดพิธีดนพ่อสมควร หลังจากเก็ดพิธีไหวปู่ของเพื่อนแล้วเรียบร้อยพวกเฮากับกับมาเฮือนเมิ่งเมนูอาหารตอนเซานี่ก็มีแต่นเนวเซฟเซฟในหันมีเมนูหนึ่งที่เบ้นถึกใจแต่เบ้นก็ยังเอินซื้ออาหารนั้นบ่ด้เดี๋ยวเบ้นจะให้หมู่เบ้นออกเสียงภาษาบานเพิ่อนเนาะว่าเอินเมนูอันนี้ซื้อว่ายงไงว่ภาษาอะรนเจ้าย่เอเจ้เายนอ

จ้ากินอาหารเซาแล้วพวกเฮากลมาที่งานบุญกินเจะเบิ่งการโยนมะคอนพวกเพิ่นมีแต่ผู้งามๆโยนมะคอนก็งามเฮงยืนนิ้งหับมะคอนการโยนมะคอนเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นสองแถวในการโยนและก็การหาบับแล้วที่สําคัญก็คือสุดเพิ่นที่ใส่มาห่วมงานมือนีก็คือมีความแตกต่างกันแบบหลากหลายเบนก็เลยได้ถามหมู่เบนตไปว่าสุดที่กะเจ้าใส่มาในงานมือนีหันมีซื่อวานาดาย หเบนก็นเลยตอบว่าแบบนี้เอิญสุดเผ่าหมงประยุกแบบใหม่ท่านสมัยกาลังนั่งรถใหญ่กับก็คือสารลักเมืองขแข็งใส่สมบูรณ์ได้ม่ได้ก็ได้ใส่สุดเผาหมงมาแล้วเบนก็นเลยท่ายหวมกบัญญรรยากาแนวใดก็อย่าลืมติดตามเบนนเดอร์ยังมีพักต่อไปอยู่